ข้าวไม่มีอะไรเหรอ
ข้าวมันมีแต่ว่าต้องกินข้าวให้หมดไงกลับต้องกินแต่กลับอย่างเดียวไง
มันเหลือนิดเดียวข้าว
โอ้เต็มถ้วยนะไอ้ข้าวน่ากิน
อ่ะเข้าไปเลยลูก เรียบร้อยผลกรรม มองอะไร เธอมองอะไร โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็อยู่กับยายพรละ แต่ผมไปละ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะมารับเขาไปนอนด้วย แต่ดูกันถ้าเขาไม่ไม่ดื้อไม่ ตื่นมา อืมพ่อไม่ทิ้งหนูหรอกลูกอุ้ย อุ้ยหัวโขก อุ้ยอุ้ยอืมตื่นมาเอ้ยจุดมาลูกพ่อ
จะให้กินอาหารมันจะได้ถ่ายื
อ ม วันก่อนไม่ยอมให้กลับไปคาบรองเท้ามา อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมารับไปนอนด้วยลูกนะคนเก่ง แต่หนูห้ามตื่นดึกๆนะ ไปยายพรพ่อไปข้างนอกอีกรอบไป จะได้ไปฉี่ด้วย เอานั่นผูก
เดี๋ยวเชือกเดี๋ยวเชือกก่อน
อ่ะเชือก เชือกหนูอยู่ไหนลูก เดี๋ยวเขาออกไปไปฉี่ข้างนอกอีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้อยู่แถวนี้นะ
นี่ไหนอะ
มันเล่นอยู่มั้งเนี่ยจริงเนี่ยเอาโอกาสเอาออก
เมื่อกี้เขาฆ่าไปนู้นแล้วใครเอาของเขาไปไหน
อืม นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวไปฉี่
นะ ไปเปลี่ยนรองเท้า
เดี๋ยวต้องไปทางนู้นอ่ะผมจะพาพาไปทางนู้นนะ
เออเออเอออันนี้ก่อนจะเอากุญแจก่อน
ขึ้นสะพานขึ้นสะพานไปแป๊บหนึ่งอ้ามา
ใจเย็นรอก่อนรอยายพรก่อน
อ่ะ ปาลงมาปิดประตู เดี๋ยวให้ยายพรพาไปครับ โอ้ผมเข้าบ้านแล้ว ช่วงเดินช่วงวิ่งนี้ใครก็ได้เขา อยากออกมาฉี่ออกจะมาอึแต่อึแล้วไม่เช้า อ่ะยายพร ระวังอ่ะเดินอ่ะเดี๋ยวจะลื่นไปทางนู้นอ่ะดูรถด้วย ไปละไปละ เนี่ยไม่ดูเลยนะไม่ได้มองด้วยว่าใครใครจุงนะ เขาโอเค
ดูรถเลยนะแม่
ฝนตกฝนตก โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับเขาไปนอนด้วย